สวัสดีครับ วันนี้แชมป์รถซิ่งนครสวรรค์ก็ จัดให้เพื่อนๆแล้วตามคำขอ วันนี้เป็นรถ Ford แล้วก็ ผมบอกเลยต้นคลิปเนาะบางทีเพื่อนๆอาจจะท้ายคลิปอาจจะฟังไม่ทัน ก็คือของผมเนี่ย เน้นขายสดอย่างเดียวไม่มีจัดไฟแนนซ์ไม่ต้องก็คือเพื่อนๆบางทีอาจจะยังไม่รู้ว่า ผมขายจัดไฟแนนซ์หรือเปล่าไม่ได้จัดนะครับ เพราะว่าผมขายสดอย่างเดียว แล้วก็วันนี้จะมาจัดโปรโมชั่นพิเศษเลยสำหรับ Ford ก็คือรถแหลก โปรรถแหลกแต่ว่ามีแค่วันเดียว ผมให้วันเดียวเท่านั้นสำหรับพี่ๆ เพื่อนๆ เอฟ ซี ใน YouTube เนาะ
จัดไป
วันนี้มาเจอกับนี่เลย Ford Ranger นี่สีน้ำเงิน
อุ้ย
สวยไหม
โคตรเหงาอ่ะ
สีน้ำเงินเงาเงาสวยๆเลย ดูล้อยางดู
นี่มีคิ้วมีคิ้วมาอีก
มีคิ้วด้วยคิ้วเล็กๆสวยๆเลย
นี่ยางเดิมล้อเดิมนะ
ล้อเดิมนะ ยางเดิมล้อเดิม
เฮ้ยยางแดนลอบด้วย
ใช่ ดูดูให้พี่ดู
นี่ให้ดูเลยนะยังไว้
คือแบบ เรียวๆเลยไม่ต้องห่วงทุกซอกทุกมุมอ่ะว่างั้นเถอะ
นี่เอฟ
คือผมจัดให้เรียวๆเลยอ่ะ
ซี ดูได้ครับไม่มีโดนชนหน้าหน้าเนอเดิมหมด
คันนี้ผมกล้าพูดได้เลยว่า ไม่มีโดนชน
อ่า
แน่นอนแต่ เดี๋ยวมีอะไรก็เดี๋ยวผมอธิบายในคลิปเนาะ
อ่า
นี่ครับ สีสันสวยเดิมๆเลยนะ
อันนี้เป็นตัวตัวยกสูงใช่ปะ
เป็นตัวไฮเลนเดอร์
เออ
อ่า ตัวยกสูงนะนี่
มีกระไดอีกกระไดเดิม
มีกระไดกระไดเดิมนี่ดู
เออ
แต่งมาแล้วความเงาขอบเงาโอ้โห
อ่า
แถมมี อ่า roll bar สแตนเลสให้อีก
ฮ่าฮ่า
นี่
เออ
นี่รถเดิมๆนี่ตัวไฮเลนเดอร์นี่ให้พี่ดู
ตัวสูงนะ
ตัวสูง อ่ะ
เดี๋ยวขอดูหน่อยว่ามีตำหนิอะไรไหม
ยัง อ่ะตำหนิอาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆล้อเดิม
โอ้ยล้อเดิม ล้อ นี่ตำหนิที่ล้อเลยนี่เจอแล้ว
อ่ะตำหนิ
เหมือนไปเบียดอะไปเบียดอะนะ
ไปเบียดเล็กๆน้อยๆอ่ะให้พี่ๆดูเลยว่ามีตำหนิตรงนี้นะ
เบียดฟุตบาท อ่า นี่
อ่ะ
ดูดูให้ซีอ่ะโอ้โห
แคสซีสวยๆ
ไม่มีผุเนี่ย
ไม่มีผุไม่มีก่อน ไม่มีจมน้ำผมรับประกัน
เดี๋ยวเราพ่นกันสนิมให้อีก
อ่ะ ถ้าเกิดใครซื้อนะ เดี๋ยวจัดให้สวยๆ
เออนี่
อ่ะ ให้ดูทุกซอกทุกมุมคือแบบ
ดูให้ให้เห็นไปละเอียดเลยดูดิเนี่ย
มันไม่มีอะไรอ่ะ พี่ๆว่า
โอ้โหนี่นี่เราให้ดูหมดอ่ะ
คือมันรถแห้งๆ สวยๆเลยแหละ
ไม่มี
ดูสิอ่ะ
ไม่ให้พูด
ดูความเก่า ดูความสวย
เออ
อ่ะ พี่ๆลองดู
ผมให้ดูหมดอ่ะไม่มีมามาหมกมาเม็ดอะไรนะ
ไม่มีครับ ไม่มีครับ
เออ ขายของต้องจริงใจใช่ไหม
จริงใจนี่คือเนี่ยโครเมียมจะมีให้ทั้งคันนะ เป็นของแต่งนะพี่ๆ อันนี้ไม่ใช่แบบว่า คือเป็นของแต่งนะ เป็นตัว
อ่า
เอ็กซ์ แอล ที
เออ
ก็ นี่ดูครับ ฝาหลังนี่เพื่อนๆ พี่ๆ อาจจะเห็นว่า
อ่ะ
เนี่ยแหละที่ผมจะบอก
อ่า
คือไม่ได้โดนชนนะแต่คันนี้มันทำสีมาแล้ว
อ่า
อาจจะมี
ฝาหลังทำสี
นิดๆหน่อยๆ ใช่
อ๋อ
แต่ไม่ได้โดนชนอะไรนะไม่ได้โดนชนนะ
ไหนเปิดเปิดให้ดูหน่อยเปิดให้ดูหน่อย
นี่ครับ นี่
นี่ให้ดู
อ่าให้ดูเลยแม็กไลเนอร์ครบ อะไรครบ
นี่
พร้อม
โอเคเดิมๆนะไม่โดนแต่ว่ามีมีการทำสีอันนี้
อ่ามีการทำสีฝาหลังมาแล้ว
โอเคโอเค
อ่าดูรอบคันดูช่วงล่าง
แล้วคือบอกบอกบอกหมดนะ
บอกหมดนะพี่ๆอ่ะ
อุ้ยมียางอะไรพร้อม
ยางอะไหล่ครบพร้อมใช้งานแน่นอน ยางรั่วยางแตกก็คือจัดได้เลย
แอบดูดิมีผุไหมเนี่ยไหน
ไหนหาหาผุว่ามีไหมให้พี่ดูดิให้พี่ๆอยู่ใน YouTube ดูว่ามันมีผุไหม
ไม่มีเลยว่ะ
อ่าดูช่วงล่างแห้งๆเลยครับ แต่คันนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษให้เลยแบบเฉพาะวันเดียวนะอ่ะพี่ๆฟังผมนะวันเดียวเท่านั้นเดี๋ยวผมจัดให้
ใช้ได้ใช้ได้ จี๊ดเลยจี๊ดเลย
นี่กับ Ford คือ Ford นี่ยอดนิยมสำหรับช่องเรานะ
อ่า
Ford เชฟ
อ่า
โอ้โหคือยอดนิยมจริงๆ
โอ้โห
คือยอมอ่ะ อ่าดูดูแชสซี
ไม่มีผุอ่ะ
ไม่มีผุแน่นอน
อืม
นี่เนี่ยอันเนี้ยฝาถังยังเงาอ่ะพี่พี่ว่า
เอาแว็บ นี่คันนี้เราได้ทำรายการเปลี่ยนอะไรมาบ้างแล้วเนี่ยนี่อะไรเก่ายังเดิมอยู่
อะไรเก่าผมจะไว้หลังรถเนาะก็ให้พี่ดูเลยก็เป็นปั๊ม
อ่า
common rail ปั๊มดีเซล
อุ้ย ซ่อมไปเท่าไหร่คันนี้
คือ คันนี้ คือผมอะมีบิลให้ดูเลยให้พี่ดู
เออนี่ อันนี้คือเราซื้อมาแล้วก็มาเก็บงานให้ก่อนนะครับเล็กๆน้อยๆ
งานให้ก่อนนี่
นี่ บินโดนไปทั้งหมด
ดูอ่ะ
หมื่นสองพันห้าร้อย
ดูดูครับ
นี่
อะไรที่มันไม่ดีผมเปลี่ยนให้
ปั๊มคอมปั๊มคอมมาเร็วแปดพันห้านี่
อ่า
มอเตอร์แปรผันนี่เราก็เปลี่ยนมาให้หมดอ่ะ
เปลี่ยนให้หมดก็คือพร้อมใช้พร้อมขับแน่นอน
เออ ต้องเอาไปต้องได้ของดี
ต้องได้ของดีแน่นอน
นี่ อะไรที่เปลี่ยนนะครับคือเราเปลี่ยนให้ก่อนแล้ว
เปลี่ยนให้ก่อนไว้หลังรถให้พี่ๆได้ดู
พอเราซื้อมาปุ๊บรถมันไม่ปกติใช่ป่ะเราก็ต้องแก้ไข
อ่ารถไม่ปกติอ่ะมีอะไรก็คือเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยก็คือบางคนอาจจะมองมองว่าเอ้ยรถบางทีซื้อไปเงี้ยบางทีแต่เนี้ยไม่ต้องห่วงคือผมแก้ไขให้เรียบร้อยแล้ว
อ่า เอ้ย
เนาะ จัดไปนี่ภายในหนังดำ ไม่มีขาด นี่ภายใน
อันนี้ยังไม่ลงน้ำยานะอาจจะ
ยังไม่ลงน้ำยายังไม่ทำความสะอาดนะพี่ๆ
อาจจะเปิดหน่อยนะครับแต่เดี๋ยวทำจัดการให้
จัดการให้นี่ดู ดูของแต่งเลยนะเนี่ย
โอ้โห
หืม คันนี้ยางหน้า
เป็นเกียร์ธรรมดาใช่ไหม ขอดูภาษีดิ
ภาษีไม่ขาด
เอาแจ๋วอย่างเงี้ย
อ้าวภาษีไม่ขาด
เกียร์ธรรมดา
เกียร์ธรรมดาหกเกียร์
นี่
เครื่องเสียงอะไรใช้ได้ครบแอร์เย็น
โอ้
คันนี้เครื่องเกียร์ช่วงล่างไม่ต้องห่วงเลย
โอ้ มาสตาร์ทเครื่องให้ฟังหน่อย
อ่านี่นี่ให้พี่ดูว่า
อ่าเล่มพร้อมโอน
เล่มครบโอนอ่ะเดี๋ยวมาดูเครื่อง
ซื้อรถต้องได้เล่มนะ
ต้องได้เล่มแน่นอน
ถ้าไม่ได้เล่มไม่ต้องจ่ายตังค์
ไม่ต้องจ่ายตังค์ครับผม
โอนไม่ได้ไม่ต้องจ่ายตังค์
ดูนะครับ
นี่
นี่อ่ะ ให้พี่ๆดู
ไม้สองแสนแปดนะ
สองแสนแปดแต่สภาพคือแบบเครื่องนี่แบบยังดีนี่พี่ๆดูดูตามคือคันนี้ดูดูน็อตดูอะไร คือมันสดจริงๆก็คือ
เออเออเออ เพจเพิดเดิมอยู่มะ
เดิมกระจกเดิมสี่ห้าบานเดิมหมดอะไรหมดคือมันสวย
โอ้โห นี่ดูข้างหลังคาหลัง
ดูกำมะหยี่ดูพรมก็ยัง
หลังคายังสวยเลย
สะอาดเรียบหรูอยู่เนาะ
เออ เฮ้ยมันสวยจริงๆว่ะคันเนี้ยเนาะ
สวยสวยจริงๆอันนี้เดี๋ยวผมจัดโปรโมชั่นเลยเพราะว่าอยากให้พี่ๆเพื่อนๆใน YouTube ได้รถดีๆไปใช้กันเนาะ
อ่ะ
ดูห้องเครื่อง อ่ะ
นี่ยังไม่ลงน้ำยาเลยให้เห็นกันไปเลย
พี่ดู ให้เห็นไปเลยผมให้ดูอยู่แล้ว
อันนี้สามารถเปลี่ยนใหม่ได้นะครับ ประมาณเจ็ดแปดร้อย
เจ็ดแปดร้อยอ่ะ
แต่ว่าอันนี้มันไม่ได้รั่วนะ แต่ว่าเห็นว่ามันเก่าใช้งานมาแล้ว
นี่ ให้พี่ดูว่าน็อตเนี่ยมันยังไม่หลุดขันไม่ขยับเลยอ่ะ
โอ้
ดูดิเนี่ย
ไม่ถูกขันเลยอ่ะ
คือไม่ถูกขันเลยน็อต
ดีจริงว่ะแล้วเครื่องเงียบกิ๊บเลยนะเนี่ย
เครื่องเงียบครับผม ก็มีอันนี้สำหรับอ่า ให้อากาศเดินดีนะ
อ่า
อ่า
คือเป็นเครื่องเดิมนี่แหละ แต่เปลี่ยน
เครื่องเดิมๆอ่าใช่ครับผม
เปลี่ยนจากท่อยางแบบนี้ ให้เป็นเลสใช่ไหมครับ
ให้เป็นเลสให้กับเพิ่มเขาเรียกอ่ะให้อากาศมันเดินได้ดีขึ้นเนาะ
อ่า อ่า อ่า
อ่าพี่พี่ดู
แบบหายใจสะดวกเหมือนมนุษย์เราอะ
หายใจอ่าถูกต้องครับ
อืดอืดอืด
แต่คือไม่ได้แต่งเครื่องนะ
นี่สติ๊กเกอร์เดิมนะ อ่าดูดู ไม่มีควันนะครับ
ดู
เพจเดิมสติ๊กเกอร์
ดู น็อตคือแบบไม่ไม่โดนขันนะอ่ะพี่พี่ว่า
โอ้โหสวยจัด
ดูให้พี่ดู
ได้อยู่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 ขอราคาหน่อยดิ
คันนี้
ปิดฝานั่นก่อนไอ้น้ำมันเครื่อง อ่าเมื่อกี้เปิดให้เขาดูอ่าโอเค
คันนี้เนาะ วันนี้ก็คือใครที่ดูคลิปจบนะก็จะเห็นโปรโมชั่น
อ่า
ก็คือคันเนี้ย ผมบอกราคาเลยว่า คันนี้ Ford เกียร์ธรรมดา เอ็กซ์ แอล ที สองจุดสองหก
อ่า
เกียร์นะ
เป็นหกเกียร์นะตัวเนี้ย
ปีสิบสาม
อ่า
ราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท
อุ้ยสองแสนสองแสนกลางๆนะ
แต่แต่เดี๋ยวอ่าสองแสนกลางๆแต่
เฮ้ยมีอะไรมีอะไรมีอะไรอีก
ถ้าซื้อภายในหนึ่งวันนะอ่าสมมุติผมลงคลิปไปเนี่ย คือครบอ่ะคือหนึ่งวันก็คืออ่าวันนี้อ่าก็คือวันหนึ่งวันวนไปหนึ่งวันภายในหนึ่งวันเนี่ย
อ่ะ
ก็คือใครที่โทรมามัดจำ หรือว่าซื้อจองอะไรก่อนเนี่ย
อ่ะ อ่ะ
ภายในหนึ่งวันเนี่ย ลดไปเลย เก้าพัน บาท
อุ้ย
เอาไปเลย เก้าพัน บาทผมลดให้แล้ว
อุ้ยรถรถรถแหลกอีกแล้ว
ถ้ามารับที่นี่
เออ
อ่าสมมติโอนจองอะไรเสร็จนะลดไปเลย
อ่ะ
เก้าพัน บาทแล้วก็ใครมารับที่นี่นะ
อ่ะ
แชมป์รถซิ่งนครสวรรค์เนาะ
อ่ะ
อ่าโกดังนี้ก็คือ รวมเติมน้ำมันให้เต็มถัง
อุ้ยโอ้โหเหลือเหลือละเหลืออะไรเหลืออะไร
วันเดียวนะครับอันนี้ อันนี้ก็เหลือ
สองสามเก้า
อ่ะ
สองสามเก้าแถมน้ำมันเต็มถังอีก
ใช่
โอ้โห กึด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 
ราคานี้โปรโมชั่นนี้
เฮ้ยผมขอ
ไม่แต่พี่ๆอย่าลืมนะว่า
อ่ะอ่ะ อ่ะ
ผมให้วันเดียว
วันเดียวนะ
อ่ะวันเดียว
นี่นี่ตำนี่นี่
อ่ะตำหนิอ้าวมีร้อยไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสนะเนี่ย
เหมือนถลอกนะถลอกถลอกถลอก เก็บเก็บได้เล็กๆน้อยๆนะหัดขัดก็หาย
เล็กๆน้อยๆแต่ให้พี่ๆดูเลยว่ามันมันสวยสดจริงเนาะ
เออ
ก็ใครที่หาอยู่สำหรับสี่ประตูก็ผมได้ทดลองใช้ทดลองขับแล้ว
อ่า
คือขับนุ่มสบายแน่นอนไม่ต้องห่วงเดินพร้อมออกเดินทางไกลแล้วก็ การดูแลรักษาก็เรื่องอะไหล่ก็ไม่ต้องห่วงนะพี่ๆที่ใครกังวลว่ามันฟอร์ดมันนู่นนี่นั่นเรื่องเกียร์เรื่องอะไรเงี้ยไม่ต้องห่วง ผมกล้าพูดเลยเพราะว่าผมขายมาเนี่ยลองใช้ลองขับก็คือมันดีก็คือรถทุกคันเนี่ยมันดีหมดทุกรุ่นแต่อยู่ที่เราดูแลรักษาเนาะ
อืม อ่า ใช่
ก็ใครสนใจนะสำหรับ Ford ก็ใครสนใจสำหรับตัวนี้ก็สนใจติดต่อมาได้ที่
อ่า
เบอร์ศูนย์เก้าสอง สองห้าห้า เก้าสองสี่หนึ่ง
อืมใครที่มีครอบครัวนี่พร้อมเลยนะสี่ประตูใช่ปะ
พร้อมก็คือสี่ประตูเนี่ยก็จัดให้เลยดูอ่ะให้พี่ดู
โคตรแห้ง
แถมให้พี่ไปแห้งจริง
ข้างหลังก็แห้งข้างหน้าก็แห้ง
คือพร้อมใช้อ่ะเขาเรียกรถพร้อมใช้
เออ
รถพร้อมใช้
แต่ตอนเนี้ยคนขายพูดจนคอแห้งแล้ว
พอแห้งแล้วก็คือ
เออ มาช่วยซื้อหน่อยหาเงิน
หาเงินก็
ไปซื้อเบียร์คอแห้ง
อยากให้ พี่ๆสนับสนุนนะก็คือแบบผมก็กำลังหัดขายอยู่
<laughs> อ่า นี่
ให้พี่สนับสนุน
นี่ต้องไปขัดนะขัดหน่อยนะ
อันนี้ ต้องไปขัดหน่อยก็เป็นตำหนิเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ต้องห่วงเนาะก็เราขายด้วยความจริงใจเนาะถึงผมจะอาจจะได้กำไรน้อยหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรครับก็คือเหนื่อยหน่อยแต่ก็ทำให้พี่ที่ติดตามที่อยากได้รถที่มันมีราคาถูกอะไรเงี้ยก็เนาะ
อ่า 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 อ่า
โอเควันนี้ก็ยังไงก็ฝากติดตามเพื่อนอ่าอยากให้เพื่อนๆพี่ๆใครอยากได้รถรุ่นอะไรก็รบกวนคอมเมนต์มากันเยอะๆเลยเดี๋ยวผมอ่านตอบทุกคอมเมนต์เลยเนาะ
จัดไป อ่า
ใครที่โทรมาถามสอบถามอะไรเงี้ยก็คือถามได้ตลอด
อ่า
โอเคนั้นวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม อุ้ยโคตรเงาเลย
โคตรสวย